สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับน้องแสงเช่นเคยนะคะ วันนี้มาอยู่กับเกม Werewolf นะคะ เป็นเกมที่ หลายคนอาจจะเคยเล่นมาแล้วนะคะ เป็นเกมที่มีแบ่งเป็นสองฝ่ายหมาป่ากับชาวบ้านนะคะ ก็เป็นเกมที่เล่นสนุกทีเดียวเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็กดเริ่มเล่นเลยนะคะ ตอนนี้รอห้องนะคะ โอเค แสงอยู่ที่หมายเลขเจ็ดนะคะ ข้างๆแสงนี่ฝาแฝดกันหรือเปล่าเนี่ย โอเค แสงไม่อยากเป็นผู้ต้องสาปนะคะ โอเค เป็นหมาป่าเวท คือตัวหมาป่าเวทเนี่ยสามารถ เอ่อ ร่ายเวทใส่ผู้เล่นอื่นได้นะคะ โอเค คืนแรก สิบสี่ ผู้ล้างแค้นจะไม่ฆ่าสิบสี่ก็แล้วกันนะ ขอเป็น โอเค หมายเลข หมายเลขสี่ก็แล้วกัน เขาเลือกหมายเลขสี่กันนะคะ คือตัวบทหมาป่าเนี่ย คือ เมื่อตอนเช้าเนี่ยสามารถไล่เวทใส่ได้นะคะ คือ อย่างไออย่างรู้ผู้มีลางเนี่ยจะดูบทผู้เล่นคนนั้นเป็นหมาป่าเวทนะคะ โอเค โอเค สี่มีคำสาปนะคะ เพราะงั้น สิบ ไม่เท่ากับแปด โอเค สิบไม่เท่ากับแปดแน่ๆนะคะ เพราะงั้น เออ ขอ ขอใส่สิบสามไว้ก็แล้วกันนะ เออ ตอนนี้ เหมือนอย่างกลางไม่ได้ ไม่ได้ดูใครหรือเปล่าเอ่ย หรือดูคนที่ ออฟ แล้วก็ ออกไป โอเค ตอนนี้ไม่มีการเลือกนะคะ โอเค มีคนออฟไป สามคนแล้วนะคะ โอเค ไม่มีการโหวตในวันนี้นะคะ รอดูคืนนี้ค่ะ โอเค ตอนนี้เราหมายอย่างตรวจสอบนะคะ เก้า โอเค เก้า ดีกว่า เก้า เป็นผู้มีรางนะคะ ไม่เอา สิบห้า ล่ะ ต้องมีรางสี่หรือสิบห้า โอเค รางตายไปแล้วนะคะ โอเค แปดเป็นหมายังนะคะ ถูกตรวจสอบโดยสิบสองนะคะ สิบสองนี่น่าจะเป็นอย่างรู้นะคะ โอเค มือปืนสังหารเบอร์สี่ไปแล้วนะคะ ไม่รู้อะไรโดนใจให้ยิงไปเลยนะคะ อ๋อ เพราะสี่แจก Facebook เหรอ อ๋อ เก้าไม่เท่ากับสี่ เพราะงั้นก็เลยตายด้วยนะคะ ตอนนี้หมายเลขที่น่ากลัวคือหมายเลขที่สิบสองและสองนะคะ เพราะว่าน่าจะเป็นนักสืบกับอย่างรู้นะคะ ใช่ พยูนไม่ได้ฆ่าค่ะ หมายเลขห้าต่างหากที่เป็นคนฆ่า อืม คืนนี้เนี่ยน่าจะไม่มีคนโหวตอีกแล้วนะคะ เพราะว่าดูแล้วทรงๆยังอื่นๆกันอยู่เลย ใช่ แปลเป็นหมาอยู่แล้วจ้า ไม่มีความเป็นไปได้เลย โอเค ตอนนี้ควรค่าสองหรือสิบสองดี เอ่อ ตอนนี้ผู้ส่งสารน่าจะชุบเก้าขึ้นมานะคะ เพราะว่าเก้าเนี่ยน่าจะเป็นดูอะไรมาก่อนเสียชีวิตแน่ๆ โอเค กรรมเทพตาย แล้วก็ตายเยอะเลย โอเค มีมนุษย์กินคนนะคะ ฆ่าไปคืนเดียว สามคนนะคะ แล้วก็ โอเค มนุษย์กินคนตายไปแล้ว แน่ หมาป่าชนะนะคะ พอหมาป่าเหลือมากกว่าคนนั่นเองนะคะ ก็ชนะแบบงงๆนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจให้น้องแสงด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรติชมก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ